เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยๆเดิมๆ Toyota Soluna ปี 2000 ครับ เครื่องดีเกียร์ดีคันนี้เจ้าของขายเองเลยนะครับรถบ้านเจ้าของขายเอง สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ มาดูตัวรถกันต่อครับ Soluna ปี 2000 เกียร์ธรรมดาภายนอกสีสวยมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานครับเดิมๆ เครื่องดีเกียร์ดีเป็นเกียร์ธรรมดาครับ อึดทนไม่จุกจิก ภายในก็ยังสวยแอร์เย็นเพลงมีฟังเบาะผ้าเดิมครับ ลายยังชัดอยู่เลยครับสียังสวยลายยังชัด ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านครับสมบูรณ์ครบ ช่วงล่างก็ยังดีครับนิ่มนวลนี่ครับ ล้อเดิมใช้ได้อีกยาวยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบภาษี67ครับภาษีปลายปีเล่มเอกสารชุดโอนครบ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งที่นะครับ 43,000 บาทครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับต่อหนักก็ขอผ่านก่อนนะครับต่อรองได้นิดหน่อย ห้องเครื่องเดิมบางเลยครับ ปี 2000 สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ